นายวีรพัฒน์ ปริยวงศ์ได้โพสต์ทวิตเตอร์ถามผบทบหากว่าทหารเจอระเบิดขว้างแบบที่ตำรวจนั้นจะมีจุดยืนอย่างไร ส่วนทางด้านม็อบประชาธิปัตย์ก็เดินมาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม แต่ก็ต้องกลับค่ะเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้เข้ามาทำงานในวันนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏและแกนนำม็อบประชาธิปัตย์กล่าวหลังเข้าพบพลเอกอภิชาติแสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารในฐานะผู้บัญชาการพื้นที่ว่าการเดินทางมาวันนี้เพราะไม่ต้องการให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีใช้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นที่ทำงานไม่ว่าจะในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะถือว่าหมดความชอบธรรมและจะกดดันจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้คนกลางที่ประชาชนยอมรับมาจัดตั้งรัฐบาลและเดินหน้าปฏิรูปประเทศโดยไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้การเมืองไม่สามารถแก้ด้วยการเมืองได้ต้องใช้วิธีพิเศษเท่านั้นและขอให้ทหารอยู่ข้างประชาชนทุกอย่างก็จะจบลงทั้งนี้หากนายกรัฐมนตรียังมาทำงานที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะกลับมาชุมนุมอีกครั้งและจะยกระดับการชุมนุมปักหลักค้างคืน พลเอกอภิชาติยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางมาทำงานที่สำนักที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมขอให้ผู้ชุมนุมเข้าใจการทำหน้าที่ของทหารรวมถึงการดูแลสถานที่ราชการโดยจะไม่ยินยอมให้ผู้ชุมนุมบุกรุกเข้ามาในสถานที่ จากนั้นนายสุเทพก็ได้ออกมาชี้แจงกับมวลชนก่อนที่จะเดินทางกลับ ส่วนกรณีเกิดเหตุปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและม็อบพรรคประชาธิปัตย์ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเมื่อวานที่ผ่านมาโดยมีภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงและขว้างระเบิดเข้าใส่จนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนั้น นายวีรพัฒน์ปริยวงศ์นักวิชาการอิสระได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวตั้งคำถามแบบเหน็บแนมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกว่า ถ้าหากเป็นฝ่ายทหารถูกกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ขว้างระเบิดใส่อย่างเช่นที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนบ้างทหารจะมีจุดยืนอย่างไร เพราะก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ได้เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าห้ามตำรวจทำร้ายประชาชนแต่ขณะนี้สถานการณ์จริงกลับกลายเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นฝ่ายทำร้ายตำรวจแทนแต่ก็ไม่มีความเห็นในเรื่องนี้จากพลเอกประยุทธ์แต่อย่างใด นายวีรพัฒน์จึงตั้งคำถามผ่านทวิตเตอร์ถึงดังกล่าว